ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องปอกไปสุภูสุคนเด้อปีใหม่แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้าน ปลอดภัยนะครับสำหรับพี่น้องทางอีสานแต่ผมไม่ได้เมื่อแล้วครับ ช่วงนี้ <laughs> มะลิกับแพงครับพี่น้องออเดอร์ก็หลายครับ ช่วงนี้ลูกค้าสั่งจองยาวไปถึงวันที่สองที่สามครับวันนี้ สำหรับ มื้อนี้จักนี่ร้านเขาคือเงียบๆเลย ผมมาเปิดมะลิในถังกับมะลิพ่อมี ครับ ไปเอามะลิผมไป เดี๋ยวจะไปถามพี่นวลกันว่า บ่เห็นพี่ข้าวหอมกับเจหนิงจะไปใส่ครับเดี๋ยวไปถามพี่นวลเลย เดี๋ยวไปถามพี่นวลก่อนว่า พี่ข้าวหอมกับเจหนิงจะไปใส่ครับผมมาเปิดเบิ้งมะลิในถังนั่นก็บ่มีพ่อเซ็นโอ้ยเอามะลิผมไปใส่นอกบ้านเนี่ยพี่นวล
ค่ะ
พี่ข้าวหอมนี่ดอกหน้าร้านแล้วก็ดอกไม้ที่สวยนะพี่นวลพี่พี่ข้าวหอมไปไหนเนี่ย
พี่ข้าวหอมกับเจ๊หอบมะลิไปไหนก็ไม่รู้ค่ะหอบกองใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อ้าวแล้วเอามะลิผมไป แล้วมะลิผมไปที่ไหนเนี่ย
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่าไปที่ไหน
เอ อ ครับ ผมมีพายุร้านครับทีมพี่นวลอยู่คนเดียวครับ หน้าร้านผม นี่ครับประมาณนี้ท่านใดที่มาแก้บนก็เชิญได้เลยเดี๋ยวไปดูที่ว่า พี่ข้าวหอมกับ เจ๊หนิงเนี่ยเอามะลิผมไปที่ไหนครับ โอ้ ทำอะไรกันเนี่ย ทำไมกองใหญ่ยัง โอ้พี่หอมทำอะไรกับเจ๊หนิงเนี่ย ครับพี่หอมทำอะไรกับเจ๊หนิงเนี่ย ฮะ ทำอะไรพี่หอม ม้วนมะลิกองใหญ่ โอ้ นี่ครับพี่หอมก็ม้วนมะลิกองใหญ่ก็ไม่รู้เจ๊หนิงใช้ทำอะไรเนี่ย เจ๊หนิงใช้ทำอะไร
ตัดโอ้โห
เออนี่ครับ
ล้างห่วง
นี่พี่หอม ทำมะลิกองใหญ่ครับ เอฟ ซี ผมก็ว่าเอ้พี่หอมหายไปไหน หน้าร้าน อันนี้พี่หอมทำไซอะไรเนี่ย นะพี่หอม
ห้าบาท
ไปห้าบาท
ใช้ห้าบาท
นี่ครับโอ้กำลังยุ่งๆครับพี่หอมกำลังยุ่งๆวันนี้เจ๊หนิงโอ้ม้วนมะลิกองใหญ่ๆนะครับวันนี้ ใช้งานพี่หอมไม่หนักวันนี้ เอฟ ซี เอฟ ซี ถามหาพี่หอมมันนี่ไม่เห็นถ่ายพี่หอมลง นี่ครับวันนี้กองใหญ่ ครับก็พามาชมครับ พี่หอมก็ทำวันนี้พี่หอมเขา กำลังม้วนมะลินะครับ ต้องม้วนใส่กล่องนะเจ๊หนิง เจ๊หนิง นี่กำลัง ทำงานอยู่ครับพี่หอม ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรครับถ่ายเบื้องหน้าร้านครับ ถ่ายเบื้องครับว่า มาเปิดทั้งจากมะลิไปใส่เบิร์ดครับพี่น้อง เลย ไปน้ำเบิ้งครับ พี่ข้าวหอมเอาไปทำออเดอร์ครับออเดอร์ใหญ่หมื่นขึ้น ประมาณ หมื่นสองหมื่นพ่วงนะครับหมื่นนี้ ก็ ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับฝากติดตามเป็นกำลังใจ กด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามแจ้งเตือนเพื่อ คลิปต่อไปจะไม่พลาดการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีขอ เอฟ ซี มีแหงสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ ท่านใดที่เดินทางกลับบ้านก็ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ